หรือเหตุการณ์จะกลับสารปัดหรือภาษาเรือเรียกพลิกล็อก
สีสตึกนิ่งแล้ว
นิ่งแล้ว
สีสตึกนิ่งแล้วเจ้าแม่ประดู่ทอง ล่องน้ำแดงฝั่งถนนนี่ค่อยไหลเข้ามาเหยียบเข้ามา ล้อมที่จะนิ่งเช่นเดียวกัน รอสัญญาณจากคณะกรรมการจุดไฟเมื่อธงนิ่งทั้งคู่เอาละนิ่งแล้ว
ตัวเรือลำนี้ครับมาวาเล่นกรกฎนาวาคว่ำขมเมา ที่วัดช่องลมมาแล้วครับแต่ฝีพายชุดนี้หรือไม่ต้องติดตามตามติดครับเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือ
มีตาดูมีหูฟังครับแล้วแต่เมื่อวานบอกแล้วไม่ใช่วันนี้
แต่ แต่ที่แน่ๆ เออ
แต่วันนี้ก็ไม่ใช่เมื่อวานนี้ออก
ออก
มาแล้
ไม่ให้เสียเวลาต่อการรอคอยกรรมการฟันธงลงน้ำเปิดใต้ไล่แปนเดียวเรือนั้นออกจากอู่มาร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือเมื่อวานนี้เป็นแชมป์ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาที่วัดช่องลมอำเภอบางระจันเอาไว้ไล่บทไล่เบียดผายแรงแต่มองตามสายตาสีสตึกผายหนีแล้วผายหนีแล้วว่ายังไงเจ้าแม่ประดู่ทองจะมองหน้าใครได้ไม่ได้เอาละไว้สีสตึกบุรีรัมย์หนีระเบิดจะเถิดเทิงหรือไม่
ว
ว้าแล้วสี่ร้อยเมตรเอาเลยว่าคู่นี้บอกว่าฉีกความมันครับเรือห้าสิบห้าที่พายต้องพายอย่างนี้ครับล่องน้ำแดงเรือดีมีคำนำหน้าว่าเจ้าแม่ประดู่ทองของทัพเรือหน่วยต่อสู้อากาศยานรักษาวังจังหวัดชลบุรีพายแรงแซงหนีจะดีรอดปลอดภัยมาสี่ สตึกบอกว่าสตึกบุรีรัมย์ก่อนได้ก่อนได้ก่อนได้จะแซงได้หรือไม่ได้
สีสตึกพายแรงแสงหนีดูที่ว่าเจ้าแม่ประดู่ทองวันนี้วันนี้วันนี้พยายามไล่เบียดกันมาพยายามไล่เบียดกันมาเพราะวันนี้ไม่ใช่เมื่อวานวันนี้ไม่ใช่เมื่อวานประดูประดูเบียดกันมาเบียดกันมาทันไม่ทันทันไม่ทันไม่รู้ทันไม่ทันไม่รู้แต่สีสตึกนี้สีสตึกนี้ประดูบี้ประดูบี้สตึกนี้ประดูบี้สตึกนี้ประดูบี้สตึกนี้เข้า เส้นชัย
ครับกรรมการตัดสินล่องน้ำน้ำเงินครับสีสตึกเป็นเรือชนะสีสตึกเป็นเรือชนะครับพี่น้อง